เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ทำกับข้าววันนี้หัวหน้าทำกับข้าวให้กินนะครับทุกคน
นี่อยู่ใส่ข้างบน
ไก่ทอด ไก่ทอดชาโค
เออมันเป็นใจก็บอก
แล้วก็ มาอยู่แต่นั่งเข้ากันแว่ตลาดบ่มาหอดจะเทื่ออยู่
เออเขาบ่ได้พ้อกันโดน
โอ้ธรรมดาแล้วเนาะ
เขาบ่ได้พ้อกันโดนก็จังซั่นล่ะ
เออเงินเดือนมาเลี้ยงเบียร์เนี่ยนะ พูดใส่มันนะ
เอาท้ายอีก
ได้เงินเดือนแล้วบ่พ่อเดือนแล้วบ่
เอาอีกไม่ใส่
มือกล้องสิเริ่มบ่กีล่ะ
เพราะอะไร ให้เป็นช็อต
แนวล้างโถ้ยใส่เลือดนี้ อะไร อะไรบนกับพ่อ พ่อว่ายี่หนึ่งเดียวอยู่ที่ไหน ไปล้างถ้วย ที่ว่าแบบนี้ เดี๋ยวไปใส่ พ่อว่ายี่หนึ่งไม่เดี๋ยว
กักดีแน่
เดี๋ยวข่าวเด้อ
เขาก็สิว่าเฮาบ่ตำบักหุ่ง
บอมันมีอันนี้ มันสีรั่วมากเลย รั่วไปเอาไหม เอาไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอามาให้ เอาละ อุ้ย EP นี้ต้องเยอะมากเลย
นั่งภาพผม มันก็บ่เป็นสีหยังเลย ยังไม่ได้ปรุงอะไรบอก
นี่ เพิ่มตำบักหุ่ง นี่แหละ เอาไหม
เอาบักหุ่งก่อน
ไป เดี๋ยวค่อยกินเหรอ
ทายบ่ ทายบ่
มุกนึง มา เอา มามาเลย พอแล้ว
ทั้งเฮ็ดกับข้าวทั้งถ่ายคลิปพี่น้อง
มา มา พอแล้ว เสียบป่ะ
นี่
แต่ว่ามันจะเลิศมากเลยนะ คือมาแบบเล่าๆเนี่ยส้มตำแบบบาน
ปลาแดกตะกี้เพิ่นละบ่ที่เพิ่นส่งมาให้
ๆนะ
เอามาจ้ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อย
จะตีกันเด้อ เอาไทย ไทยตอนที่ซิม
ถ้ามากนี่หมายถึงหยัง
ยังวะเดี๋ยวก่อน ผักเปรี้ยวหรือเปล่า เปรี้ยวมันกรอบแล้ว มันหอม
ที่ใส่
ย่างไปถ่ายดูย่างไปถ่าย
โอ้ยมาเลี้ยงเบียร์เนี่ยผู้ใดเงินเดือนออกแล้วนะ
ย่างไปถ่าย
ค่ะ
ไปถามคลินิก
อะไร
มาแล้ว
เฮ้
อะไรนะ
จัดฟันทำไง
เอาว่าจังได
เขาบอกว่า สวัสดีค่ะ
โอ้
เขาบอกว่า
แต่
พิงฟันอ่ะ500แล้วก็เอ็กซเรย์900
มันก็ไม่แพงนี่
ไม่แต่ว่าติดอุปกรณ์บนล่างน่ะบน2,500ล่าง2,500
โอ้ย เก็บตังค์เลย
ห้า ห้าเดือน5 เดือน2,500
มา
แพงอยู่นะ
มาถือไอ้ที่นะ
เอา
ถือไว้ถือเดี๋ยวนั้นเด้อ
กล้องไม่เก๋เลยให้กล่องนี่บอกเก๋เลย
แต่ว่ากันยูทูบเบอร์แต่ละคนเลยเนาะ
ความ โอเค
ใส่มาเลี้ยงเบียร์เนี่ยผู้ใดได้เงินเดือนอะไร
ไป
เรียบร้อย
เอาไปเห็นโต๊ะ เอาวันพักไปแล้ว